เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ที่ห้องประชุมอเนกประสงค์โรงเรียนอนุบาลขอนแก่น ได้จัดกิจกรรมรับปัจจัยพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของคณะครูและนักเรียนทุกสายชั้น ไม่ว่าจะเป็นสายชั้น English Program สายชั้นห้อง Gifted สายชั้นอนุบาล และสายชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ได้ยอดกฐินรวมทั้งหมด ห้าแสนห้าหมื่นสี่พันจุดเก้าสิบแปด บาท พร้อมทั้งแห่องค์พระกฐินรอบโรงเรียน ซึ่งจะได้นำไปทอดถวายณวัดราษี ตำบลขัวเรียง อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น ในวันอาทิตย์ที่ ห้า เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และวัดป่าภูเขาทอง วัดถ้ำหินสอ ตำบลคำพะอุง อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ด ในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายประจวบ ศิริภักดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลขอนแก่น เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยผู้บริหารสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา บุคลากรทางการศึกษา คณะครู นักเรียน และผู้ปกครองร่วมงานในครั้งนี้
ปีนี้นะครับทางอนุบาลขอนแก่นก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ ผู้ปกครอง ลูกนักเรียนที่เคารพทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมในการทำบุญ กฐินครั้งยิ่งใหญ่นะครับถือว่าเป็นการร่วมบุญร่วมกัน นะครับของอนุบาลขอนแก่นของเราซึ่งเป็นการสืบทอดประเพณีที่เคยทำมาตั้งแต่ หลายปีนะครับที่ ก่อนที่ผมจะย้ายมาอยู่ดำรงตำแหน่งที่อนุบาลขอนแก่นนะครับ ผมมาอยู่ที่อนุบาลขอนแก่นก็ได้สืบฐานต่อยอดประเพณีนะครับตรงนี้มานะครับในเรื่องของบุญกฐินหลังจากออกพรรษาของทุกปีนะครับก็จะมีกิจกรรมนะครับทำบุญกฐินของอนุบาลขอนแก่น ซึ่งเป้าหมายนั้นก็คือไปทอดนะครับที่วัดประการแรกก็คือมีเจ้าภาพนะครับอาจจะเป็นบุคลากรในโรงเรียนของเราก่อนนะครับ ซึ่งเล็งเห็นนะครับทำบุญหา ผู้มี อุปการะคุณหรือผู้มีบุญคุณเช่นคุณพ่อคุณแม่นะครับปู่ย่าตายายญาติพี่น้องนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ไปยังวัดที่ไม่มีเจ้าภาพนะครับเขาเรียกว่าเป็นกฐินสามัคคีซึ่งปีที่ผ่านมานั้นก็ได้ทำบุญนะครับกฐินนั้นที่ยิ่งใหญ่นะครับได้ยอดก็ เกือบล้านกว่าบาทนะครับล้านกว่าบาทนะครับมาพอมาปีนี้นะครับก็เป็นกฐินสามัคคีนะครับไปทอด สองวัดนะครับสองวัดถือว่าเป็นกฐินที่ยังไม่มีเจ้าภาพ เป็นการร่วมบุญนะครับ สองวัดที่ขอนแก่นแล้วก็ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็ สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นการปลูกฝังให้ลูกๆได้ รู้จัก ประเพณีนะครับที่ อันดีงามที่เกิดขึ้นในวัฒนธรรมไทยของเรานะครับ ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนักเรียนนะครับ ที่เคารพทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมและก็ให้ความร่วมมือนะครับถ้าหากไม่ได้รับการส่งเสริมไม่รับการสนับสนุนจากคุณพ่อคุณแม่นะครับบุญอะไรก็แล้วแต่นะครับก็คงไม่สำเร็จ ลงไปได้นะครับต้องขอกราบขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ ผลบุญกุศลที่คุณพ่อคุณแม่นะครับได้ทำมาวันนี้จงเป็นพลปัจจัยนะครับส่งเสริมหนุนส่งท่านนะครับให้ประสบความสำเร็จให้มีความสุขความเจริญความก้าวหน้า ความสำเร็จดังความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ